มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา หวังจะไปไม่ลาดีนะ ไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนักน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าทางสุขสักดาวกลับมาทำไม
คงจะทิ้งไปหรือไงเล่าจึงเดินหน้าเศร้าหมดอายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันเป็นไหนเป็นคุณนายกี่วันถึงได้จัง
เป็นเงาเราเอาใจน้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี
ไว้เช้าชงหลิงเสียงเก่าเลยยังอ่ะ ช่วยจังแล้ว我心里够啊，我我天有事情龙灵啊，我小从你给搞了开单，我小从灵叫了个成脸小呀，我小从前，我下楼罗香罗啊。
เดี๋ยว
มึงร้อง
โอ้โห นี่กูยอมรับมึงเลย
ทำไม
มึงนี่อัจฉริยะจริงร้องภาษาจีนเทาได้ด้วย ไอ้เชี่ยร้องภาษาจีนเทาได้ด้วย
จีน จีนกลาง
อันนี้จีนเตี้ยครับผม อ่ะ
สวยแดนเซอร์ปุ๊บ
พอแล้วพี่เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเห็นไม่ได้เลยพี่เนี่ย
มีละ
ใคร
โอ้โหดู
ใครเหมือนอีจอยมากที่สุด
ฮะ
ดูเอาเองแล้วกัน
เออ
นี่อวบอวบมาเด้
เหี้ยชุดนี้ชุดนี้แม่ใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่
โอ้
กำลังจุดปู้เลยนะเนี่ย
เออนี่ใช้ได้พอดีพอดีเฮ้ยขอจับนมได้ป่าวะ
อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้ ไอ้จังไร สมมติถ้าหม่ำขอจับนี่ให้จับไหม นี่มาเลย นี่
โอ้
นี่
นี่
ไม่กล้า
ไอ้นี่เขย่าฟองน้ำทั้งนั้นเลย
ใช่ ไอ้นี่ไม่ไม่กล้าจับจับโดนจับโดนโดนแค่นี้
พี่แค่นี้
เข้าหัวนม
อ่าขอบคุณน้องๆมาก
อ้าว ป่า
ที่อุตส่าห์ขึ้นมาร่วมสนุกมารับเอ่อรับติ๊บจากพี่หม่ำคนละห้าพัน อ่าเข้าแถวมาเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวเลยเข้าแถวเรียงคิว เรียงคิวเรียงคิวช้าๆช้าๆอย่าล้นอย่าล้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เดี๋ยว เรียงคิวเรียงคิวเรียงน้องเรียงคิวให้ดีเรียงคิว เรียงคิวเออเรียงคิว เออเรียงคิวเออพวกมึงเรียงคิวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเวลาพวกกูเรียงคิวมั่งมึงอย่าร้องกันนะ
อ้าว เฮ้ย
แม่แก่แล้วนะไอ้กิฟ
อ้าว
อ้าวไป
แบงค์ร้อยกับแบงค์ห้าร้อยแล้วก็นี่แบงค์ร้อยอยู่นี่เอาในกระเป๋านี้กระเป๋านี้เหรียญสิบอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง แจกไปแบกกันเดี๋ยวพี่โน้ตไปยืนตรงโน้นเวลาจะลงให้เตาะไข่พี่โน้ตทีหนึ่งนะ
ทำไม อ้าวอันนี้แบงค์ร้อยเอาไปก่อนเก็บไปก่อนหมดแล้วเท่านี้แล้วอยากได้แบงค์พันไหมเอาล้วงเอาเลย
อ่า มัน มันล้วงจริงๆนั่นน่ะไอ้เชี่ย
มันจะล้วงจริงๆด้วย อ่าอ่าอ่าไปไปหมดหมดเท่านี้แหละนี่มึงเอาของกูจริงๆเหรอวะเนี่ย
อ่าไปไป
เอาก็ให้เขาว่า
หมดเลยกูแปดร้อย เมียให้มาพันสองเติมน้ำมันไปสี่ร้อยเหลือแปดร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยคนหลังอยู่ก่อนนี่คนหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้นี่นี่เลือกตัวถูกซะด้วยนะเลือกหางแถวนะหัวแถวไม่เอาหัวแถวกะทิ
เออนี่บวกๆเลยแม่ให้เยี่ยวใส่ปากพี่เลยเยี่ยวใส่ปากพี่เลย
ไอ้
ขอบใจมากน้องขอบใจมาก
ซาติดมากไอ้เชี่ยให้เยียบใส่ปากเลยโอ้โหมึงนี่จังไรมากเลยนะ
ไอ้ห่า ในวัดในวามึงแค่ให้แดนเซอร์เยี่ยวใส่ปากมึง
เฮ้ยไม่ใช่เขตวัดและเขตโรงเรียน
เอาโอเคโรงเรียนเก
เอาเรียนโรงเรียน
ถ้าในวัดถ้าในวัดไม่กล้าเล่น
โรงเรียน วันนี้จริงๆต้องยกความสำคัญให้กับนายกโอบะ
ไม่กล้าเลย
คุณโอบานี่เป็นคนใจบุญมาก
ครับ
ต้องบอกว่าคนคนนี้นะสุดยอดมากเลย
อ่า
เข้าวัดทุกวันคนนี้
เข้าไปทำบุญ
ใช่
ครับผม ไม่ได้มุกที่อะไรสำหรับมันเลย เนี่ยตั้งแต่โจ๊กตัดโจ๊กโจ๊กตัดโจ๊กท่านบอกว่าถามจริงๆเหรอโน้ตกระหม่ำทะเลาะกันจริงไหมพูดแบบลูกผู้ชายเลยจริง
ไม่ไม่มีมุกไม่มีอะไร เอาทะเลาะจริงด้วยเหรอ
มันไม่เคยอย่างเมื่อวานเนี่ยถ่ายรายการกัน
อ่า
แล้วครูสลาคุณวุฒิก็พูดบอกว่าต้องขอบคุณพี่หม่ำจกมกขอบคุณพี่โน้ตแค่นั้นนะมันสะกิดเป็นไงมึงก็รู้ได้ไหมว่าใครดังกว่ากัน
อันแน่
แค่เขาเอ่ยชื่อก่อนนะ
โอ้โหมุกศักดินาจริงนะ
ไม่ใช่หยอกพี่เขา
อ๋อหยอก
รู้ว่าเขาเป็นคนขี้ใจน้อย
อ่าไม่เขาก็
แต่ แต่เราลง
สนุกสนาน
เอ็ม โอ ยู กันแล้วว่า
ใช่เสร็จแล้ว
เราเซ็น เอ็ม โอ ยู แล้ว
เซ็นเอ็มโอยูด้วยเหรอ
เรียบร้อยแล้ว เราเราพอแล้วเล่นแค่นี้พอแล้วยี่สิบห้ายี่สิบนาทีพอแล้วไม่เหมือนพวกตลกแหล่เล่นไปชั่วโมง
ไม่
ไม่เดี๋ยวเขายังมีนักร้องมีรายการอะไรเยอะ
มันมันเล่นเอาทั่วยังไงไม่รู้เลยเนี่ยนะ
อันนี้นักร้องใหม่เยอะต้องขอบคุณวงการเพลงลูกทุ่งด้วย
ครับ
ที่ให้เกียรติกับพวกเรา
คุณนก อ่า
นะขอบคุณคุณ
คุณนก
คุณนกบริพัตร
จะนายก
ขอบคุณคุณทศพลหิมพานต์
นายกเพลงนายกนักแต่งแล้วก็นายกตลกนะครับขอบคุณพ่อค้าข้าวหลามที่เอามาให้นะครับผมขอโทษขออภัยจริงผมกินข้าวเหนียวไม่เป็นจริงขอโทษจริงครับ
อ่า
มึงไม่เคยกินข้าวเหนียว
โอ้ยกินปวดท้องมากเลย
และที่มึงปั้นๆนั่นคืออะไรอ่ะ
เขากำ
อ๋อข้าวตำ
แล้วก็วันนี้เราได้มาเจอนักร้องที่เรากำลังอยากจะเชิญไปรายการโจ๊กตะโจ๊ก
ใครบ้างครับ
สุพรรณสันติชัย
เอ้ยแล้วก็
อ่า
ดำรงวงทอง
ดำรงวงทอง
แล้วก็ เสียติ่มซำนี้เราก็จะเชิญไปนะครับ
โอ้แต่เซติมสั่งต้องสลับเพลงกันจินจุ้งแล้วครับงานนี้
แล้วยังมีพรชัยพันศรีด้วย
โอ้ยพนันจริง
พรชัย
คน คืออายวันวาเลนไทน์ยังไปใต้หนู
อ้าวนี่ก็ไหลเพลงแป้งปองใช่ไหมน่ะ
ใช่ใช่ป่าวะ
ฮะ
อันนั้นสอนสินชัยคนละคนกัน
โอ้มึงบ้าไปแล้วชิบหาย
ไม่พรชัยวรรณสิทธิ์เขาไปอยู่ต่างประเทศเลยกลับมาแล้วเหรอ
พรชัยวรรณศรี
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ไอ้
จริงๆพร
แป้งแป้งป๋องอะไร
เออ
แป้งปอง
ขึ้นยังไงวะแป้งป๋อง ขึ้นยังไงวะ
อย่าร้องเดี๋ยวไอ้สินร้องไห้นะ
กินแป้งอะไร
กินแป้งป๋อง
หวนหวนอะไรวะ
ไม่รู้กูก็ไม่รู้
จริงๆกระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้งเนี่ยเป็นของเขานะคุณสลามคนแต่ง
แต่ป๋องแป้งผมก็เคยร้องนะมันร้องขึ้นยังไงบ้างขึ้นมาปั๊บจะร้องได้เลยแหละ
อ่ากระเป๋าแบรนด์เนี่ยกระเป๋าแบรนด์เนี่ยอะไร
ไม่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 ป๋องแป้งป๋องแป้ง
ป๋องแป้ง
เดี๋ยว เดี๋ยวพูดถึงกระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้งเนี่ยจริงๆแล้วที่ครูสลาเดี๋ยวเนี่ย
อะไร
ที่ครูสลาเขาเขียนมึงหันหันตูดให้คนดูทำไม ไม่ที่
กูหันไปแล้วกูไม่อยากหันหันออกไปอีกแล้วอ่ะ
ยืน
ไม่ที่ครูสลาเขาเขียนกระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้งเนี่ยเขาเขียนจากประวัติของพรชัยวรรณศรีเนี่ย
เขาจะเขียนให้เขา อ๋อ
คือชีวิตจริงเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเออพี่ไม่ดังไม่ดังเขาร้องไม่ได้เขาร้องแล้วเขาร้องไห้
แต่ว่ามันร้องไม่ทัน
อ่
อ๋อ
เขาร้องไห้คือมันเข้ากับชีวิตเขามากไง
า ใช่
โอ้
พอที่สุดเลยให้เอกราชหนองงูเห่าร้อง
ลองเออใช่เอกราชสุวรรณภูมิ
เฮ้ย สุวรรณภูมิ
ครับบอกมาร้องเฮ้ย
มึงจะถนัดยืนอย่างนี้ฮะ
ป๋องแป้งแห่งความหลัง
ครับ
หมอแป้งกับความหลัง
มันร้องยังไงวะ มันขึ้นยังไงวะ
อะไรวะ ไอ้สินไอ้สินไอ้สินอยู่ไหนเนี่ย
กินตำหินอะไรวะ
เอ้ยพรชัยเลยพรชัยพรชัยมาร้องเลย
นี่
มันขึ้นยังไงวะ ป๋องแป้งแห่งความหลังอ่ะมันขึ้นยังไงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้อง
อ้าวทำไมอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ร้องเพลงเพี้ยนไม่ต้องขึ้นมา
เอาเอาขึ้นท่อนแรกว่าไงสิน
คือฮอดอย่างแห้ง
อ่า
คือฮอดอย่างแห้งเมื่อเห็นป๋องแป้งที่อายเคยทา
เออถูกต้องถูกต้อง อ่า
หอมกลิ่นแป้งป๋องเชยมาให้คิดเห็นหน้าอยู่ลำลำ
วันวันไม่ทำเหี้ยนอนฟังแต่เพลงร้องแม่งได้ทุกเพลง
โอเค
ไอ้สิ
พบกันแค่นี้ครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
แกรมมี่
อืม
มาร้องเอกราชก็เลยมาร้องเพลงนี้
นี่แหละบางทีเขาบอกของบางอย่างอ่ะ
ครับ
ถ้ามันไม่ใช่ของเรา
ใช่
ให้ตายไงก็ไม่ใช่ของเรา
ครับผม
ถ้ามันจะเป็นของเรายังไงมันก็เป็นของเรา
จริงครับป๋า
แต่ป๋องแป้งนี่ไอ้นี่ฟังแล้วมันร้องไห้เลยนะ
จริงเหรอฮะ
ร้องโห่มร้องไห้
สักสักท่อนนี้
เอาลองท่อนเอาลองขึ้นสักท่อน
คือทอดอย่างแห้งเมื่อเห็นป๋องแป้งที่เจ้าเคยทา ได้กลิ่นแป้งหอมลอย มา ให้คือเทียนหน้าอำลำ ร้องจริง
ผมลองก่อน
เนี่ยเขารับไม่ได้เลยป๋าเขาร้องมากเลยนะ
ที่ร้องนี่พอซึ้งเหรอครับ
เมา
โอ้โห อ้าว เฮ้ย ไอสัตว์ลงไปเลย
โอ้ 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 สิบนิ้วประนมน้อมขอนอบน้ มกราบไหว้ แฟนๆทั้งหญิง ทั้งชายที่มามากมายต้องขอบพระคุณ วันนี้โชคดีบ้างไหม วันนี้มีโชคดีกันบ้างไหม อยากทราบหญิงชาย ว่าคุณคุณนะใคร โชคดีบ้างโปรดได้กรุณาขอให้คุณคุณนะโชคดีไม่ใช่ วันที่หนึ่งเดือนมิถุนายนพวกเราทุกคนนะ ต่างก็หลั่งไหล มาพบกันนะ อย่างมากมายไม่ว่าหญิงชายล้วนตั้งใจมา สมาคมของเราทั้งสามที่ได้กล่าวนำมาแต่ต้นแล้วนะจัดงานยิ่งใหญ่ นี้ขึ้นมา ด้วยความศรัทธา หลวงปู่เรา หลวงปู่แพ้วท่านศักดิ์สิทธิ์นะ มิ่งมิตรนะ พวกเรา จะอยากได้อธิษฐานกันเอา ให้พวกเรา โชคดีทุกคน สีไพร ว่าไทยแท้ ได้ มาแล พระบุญเกื้อหนุน สมาคมนักร้อง ลูกทุ่งแห่ง ประเทศไทยที่คุณคุณนะได้การุณเอ่ยตลอดมา สมาคม ตลกแห่งประเทศไทย นี้ก็ได้ยิ่งใหญ่นักหนาสมาคมนักเพลงก็จัดกันมาสามนายกเลยนะ ต่างร่วมใจ สมาชิกของเรามากมาย มีทั้งหญิงชายที่รู้กันดี ลำบากลำบนนะ ก็มากมีพวกเราจึง ที่มีน้ำใจ จัดรวมกับทางวัดรางมัน ขอบพระคุณท่านนะเจ้าอาวาสท่านไง ท่านมีน้ำจิตนะแล้วมีน้ำใจ การุณเอาไว้ ในการดูแล ท่านช่วยเหลือทั้งสามสมาคม ได้ชื่นชมอย่างแน่แท้ ลำบากลำบนนะท่านก็เลี้ยวแลน้ำใจดีแท้ พระอาจารย์ของเรา ด้วยทุกท่านนะที่มาในงานนะผ่านมาหลายวันนะขอชื่นชม เขาใจดี ที่ได้นำกล่าวบัตรการกุศลนั้นเล่าช่วยอุดหนุนอย่างดี รางวัลที่หนึ่งมีใครได้บ้างหนอ รางวัลข้างเคียงมีใครได้บ้างหนอ สองสามสี่ห้ามีใครได้บ้างหนอ ถ้าได้วัดจะรอกันอยู่ตรงนี้ให้เวลาหนึ่งเดือนนะมิถุนาเดือนนี้นะผ่านไปทันทีและถ้าไม่มาทิ้งเลยขอให้ท่านนะจงมีความสุข อย่าได้มีทุกข์กันเลยนะท่านเอ๋ยชม นักร้อง ตลกแล้วเอ๋ยก่อนกลับท่านเอ๋ยไปทำบุญกัน หลวงพ่อจัดงานอันนี้ เห็นว่ามีเพิ่มกันอีกสามวันนะใครมีเวลา ก็มาร่วมกันนะขอเชิญทุกท่านนะมาเที่ยวทำบุญ วัดรางมันนะเป็นวัดที่ใหญ่ ปวงชนชาวไทย ที่มาเกื้อหนุนนะเดินทางกันมา รวมทำบุญนะว่าท่านเกื้อหนุนนะวัด